เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดโสมนัสวิหารเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ในการพระราชทานเพลิงศพพลตรีกสิณทองใบใหญ่ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุได้ เจ็ดสิบสี่ ปี ด้านครอบครัวสมรสกับพลตรีหญิงศรีกัญญาทองใบใหญ่มีบุตรธิดาสองคน พลตรีกสิณทองใบใหญ่เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นบุตรของนาวาเอกประสิทธิ์กับนางชะแล่มทองใบใหญ่ สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนวัดพระศรีมหาธาตุโรงเรียนเตรียมทหารและโรงเรียนในร้อยวัดจุลจอมเกล้า เริ่มรับราชการในตำแหน่งผู้บังคับหมวดปืนเล็กกองร้อยอาวุธเบากองพันทหารราบที่หนึ่งกรมผสมที่ ยี่สิบสาม ต่อมาได้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญได้แก่ผู้บังคับกองร้อยทหารราบ สองสามหนึ่งหนึ่ง ภูพานน้อย อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม ผู้บังคับการกองพันทหารราบที่ห้า กองทหารราบที่ห้า ตำบลปิเลงที่จังหวัดนราธิวาส อาจารย์สอนวิชายุทธศาสตร์ทหารและการวางแผนทางทหาร วิทยาลัยการทัพบก และผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กอรมน ตำแหน่งสุดท้ายเป็นผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบก นอกจากนี้ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นราชองครักษ์เวรในตำแหน่งนายทหารเสริมกำลังพิเศษถวายอารักขา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พลตรีกสิณทองใบใหญ่เป็นผู้มีระเบียบวินัยกล้าหาญมีความคิดริเริ่มและเป็นที่รักของผู้บังคับบัญชาและจากเพื่อนรุ่นพี่และรุ่นน้องทั้งทหารตำรวจสามารถปฏิบัติหน้าที่เป็นประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ